หลังการ train นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีกล้ามเนื้อที่ชัดเจนขึ้นสัดส่วนเล็กลงนะคะมีความพึงพอใจอย่างมากเลยนะคะ ค่ะก็สวัสดีนะคะชื่อแนนนะคะอายุ 29 ปีค่ะส่วนสูงนะคะสูง 161 เซนติเมตรนะคะน้ำหนักก่อน train ค่ะหนักที่52นะคะกิโลกรัมค่ะ ก่อนที่จะมา train กับครูมายด์นะคะโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะชอบออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาอยู่แล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะแล้วก็ไม่ได้ควบคุมอาหารนะคะ ก็ ก่อนที่จะตัดสินใจ train กับครูมายด์นะคะก็มี เป้าหมายว่าอยากจะลองตั้งใจออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ได้สัดส่วนหรือว่ารูปร่าง ที่ดีขึ้นนะคะก็ train กับครูมายด์3เดือนนะคะโดยครูมายด์ก็จะ จัดตารางการ training ให้นะคะเปลี่ยนทุกๆ2สัปดาห์นะคะก็เรื่องของการ ออกกำลังกายนะคะก็จะมีการสร้างกล้ามเนื้อนะคะในส่วนของกล้ามเนื้อขาแขนนะคะอกสะบักนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อที่หน้าท้องนะคะ แล้วก็ตารางการออกกำลังกายนะคะก็จะเป็นประเภท body weight นะคะ cardio หรือว่า ในระหว่างสัปดาห์นะคะก็จะมีวิ่งด้วยนะคะส่วนคลิปวิดีโอของครูมายด์นะคะก็ สอนอย่างละเอียดนะคะก็จะมีอธิบายเลยนะคะว่าแต่ละท่านั้นเนี่ยถ้าเราออกกำลังกายแล้วเนี่ยจะได้กล้ามเนื้อส่วนไหนนะคะแล้วก็มีเพลงประกอบวิดีโอนะคะทำให้ไม่น่าเบื่อนะคะแล้วก็สนุกด้วยนะคะ ส่วน น้ำหนักหลังการ train นะคะก็ลดลงนะคะเหลืออยู่ที่ 49 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็เรื่องของการควบคุมอาหารนะคะก็สามารถเลือกหาทานได้ง่ายนะคะคุณมาก็จะมีแนะนำนะคะว่า ผลไม้ชนิดไหนทานได้นะคะอาหารนะคะควรจะเป็นอาหารแบบไหนนะคะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกหาอาหารทานได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยนะคะส่วนหลังการ train นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีกล้ามเนื้อที่ชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องของเอวนะคะสัดส่วนเล็กลงนะคะเรื่องไขมันหน้าท้องก็ลดลงด้วยนะคะก็ถือว่ามีความพึงพอใจอย่างมากเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะนี่ขอเชิญชวนเลยนะคะ สนใจที่จะออกกำลังกายนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงแล้วก็ให้ body ของเราเนี่ย เรียกได้ว่า perfect ขึ้นมานะคะก็แนะนำนะคะ train กับครูมายด์นะคะสนุกแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ